สวัสดีครับน้องๆครับคลิปนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะฮะว่า Kilopond เนี่ยมาด้วยความเศร้า เพราะว่าพี่เนี่ยมีเรื่องที่จะมาบอกสำคัญกับน้องๆนะฮะเพราะว่ามันสำคัญมากเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครไม่ได้ดูเนี่ยก็คืออาจจะไม่ได้ดูช่องพี่อีกตลอดไปเนาะเพราะว่าพี่เศร้ามากเพราะว่าอะไรนั่นเหรอเพราะว่าตัว skin ใหม่มาเลยเว้ยแล้วเป็น skin ที่พี่อยากได้มากอ่ะ คันไม้คันมือทุกคนจากคลิปที่แล้วเนี่ยเราเปิดคลิปแบบว่าแนวแนวพี่หมาดุไปแล้วใช่ไหมแต่คลิปนี้นะมาเปิดแนวแนวพี่หมาหง่อยเว้ยพี่หมาหง่อยเขาเรียกว่าปักหง่อยปักหง่อย <laughs> ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยในต้นคลิปเนี่ยพี่ได้แสดงให้เห็นแล้วใช่ไหมจากการที่ได้อัปเดต patch ใหม่ล่าสุดเนี่ยก็จะได้เห็นนะฮะว่าพื้นหลังเนี่ยมีรูปภาพหรือว่ารูปหน้าของ skin ใหม่หลุดเข้ามาสาม skin นะฮะเป็น skin ของไวโอเลตเป็น skin ของซูก้าแล้วก็ skin สุดท้ายเนี่ยเป็นของอะไรเนี่ยไม่ขอพูดกันละกันเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนะฮะซึ่งบอกได้เลยว่าตามภาพพื้นหลังนะฮะเราจะเห็นนะฮะว่าเป็นคลิปเปิดตัวของไวโอเลตแล้วก็ซูก้านะฮะอุ้ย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  อุ้ยอุ้ย บุ๊บอุ้ยเป็น skill ของไวโอเลตนะฮะ เออยิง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 ปั๊บอ่าเฮือขาหักกล่องหล่นเหรอ เฮ้ยกล่องระเบิดเดี๋ยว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 ปอนนึกออกทุกคนจำสัญลักษณ์นี้ให้ดีนะฮะขวดนี้พี่ได้ดูหลายคลิปเปิดตัวของทาง ROV เลยเว้ยซึ่งสัญลักษณ์หรือว่ามาในรูปเป็นขวดโหลอะไรพวกนี้เนี่ย ROV จะนำมาทำกิจกรรมเว้ยซึ่งกิจกรรมเนี่ยอาจจะเป็นกิจกรรมสุ่มเว้ยสุ่มเพื่อให้ได้สัญลักษณ์หรือว่าให้ได้หลอดหลอดหลอดลักษณะเนี้ยและเราเอาไปแลก skin ได้หรือว่าเป็น skin ฟรีที่เอาหลอดพวกนี้สามารถหาได้ง่ายๆก็สัญลักษณ์นี้เนี่ยจะมีสามเหลี่ยมนะฮะแล้วก็มีวงกลมล้อมรอบนะหรือว่าจะเป็นสัญลักษณ์ของลอร์ดวันเดอร์มอร์ใน ใน ในหนังเรื่องอะไรวะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวนึกแบบเป็นหนังของอ่าค่ายมาเวลนะฮะที่วันเดอร์มอร์เสกคาถาเอ็กเพรสโตบาโทโนไม่ใช่ไม่ใช่กูมั่วไปเรื่อยเลยฮะตามภาพพื้นหลังนะฮะเราจะเห็นนะว่าภาพสวยมากแล้วก็มีซูก้าเนี่ยกระโดดมาพร้อมกับตัวไวโอเลตนะฮะต้องขอบอกก่อนนะฮะว่าซูก้าที่มาพร้อมไวโอเลตไวโอเลตเนี่ยเป็น skin ในระดับเดียวกันนะฮะในระดับไหนเนี่ยเราไปบอกกันหลังๆนะฮะว้าว อู้อู้อู้โอ้ยเสียง เสียงเวลายิงมันก็เปลี่ยนนะฮะทุกคนดูดีๆนะมันจะดังปิ้วปิ้วปิ้วมันเหมือนโลกอนาคตอีกหนึ่ง skin เลยและกล่องเนี่ยพี่บอกเลยว่ามีความสำคัญแน่นอนนะเห็นปะกล่องระเบิดมาแต่ท้ายคลิปเนี่ยมีอะไรเกี่ยวกับ skin ของไอตัวไฮยาเตะหรือเปล่าทุกคนอย่าลืมนะฮะว่ารูปสองรูปหรือว่าหน้ากากสองหน้ากากนี้เนี่ยไฮยาเตะเคยใช้มาก่อนนะฮะแล้วก็มันเคยใช้ในรูปของ skin ที่เป็นไฮยาเตะคู่กับตัวไอริมั้งสอง skin เนี่ยมีโอกาสที่จะเกี่ยวข้องนะฮะอย่างเช่นแบบว่า ตัวตัวฝั่งของ skin ใหม่สอง skin ไอซูก้ากับตัวบัตเตอร์ไฟไม่ใช่บัตเตอร์ไฟไวโอเลตเนี่ยเป็นฝั่งของคนดีไฮยาเตะโกงหรือว่าแบบคนละฝั่งกันแล้วแบบมาจับผู้ร้ายอะไรแบบนี้คนละแก๊งหรือเปล่า น่าจะเกี่ยวข้องนะทุกคนมีโอกาสเกี่ยวข้องค่อนข้างสูงนะครับ อย่างที่เรารู้นะฮะ skin แรกที่เข้ามาอย่างที่เห็นต้นคลิปเมื่อกี้เนี่ยจะเป็น skin ของไวโอเลตนะฮะถ้าดูจากระดับของไวโอเลตระดับสูงสุดตอนนี้น่าจะเป็นอ่าตัว Supreme ป่ะทุกคนอ่าน่าจะเป็น Supreme กับ Ultimate นะฮะที่ค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็มี Limited อ่ะหลุดมาหนึ่งตัวเฮ้ยหรือว่าอันนี้สูงกว่าอันนี้สูงกว่า Dimension Dimension Breaker นะฮะเอ้ย Extreme ก็สูงก็เออก็สูงหมดอ่ะกูพูดไปเรื่อยแล้วตอนเนี้ยพี่ต้องบอกนะฮะว่าไวโอเลตเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่มี skin เยอะที่สุดใน ROV นะฮะและแม่งโคตรจะเยอะและ main ไวโอเลตเนี่ยไม่พอใจสิ่งนี้เพราะว่า skin ใหม่กำลังจะมาทุกคน ซึ่ง skin นี้เนี่ยเป็น skin ในระดับของ S บวกนะฮะและเป็นระดับที่น่าจะเป็น limited อีกหนึ่งตัวนะฮะจากที่พี่เปิดให้ดูต้นคลิปไปนะฮะเดี๋ยวเราไปดูนะฮะว่าในคลิปเต็มเนี่ยจะมีลักษณะของ skill อะไรมีเปลี่ยนแปลงเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมบ้าง ตอนนี้นะฮะเรามาอยู่ในเพจเพจหนึ่งนะฮะเดี๋ยวขึ้นอ่าแฮชแท็กให้เราก็ไปติดตามกันได้นะฮะซึ่งไอตัวไวโอเลตเนี่ยแม้กระทั่งตอนเราซื้อมาเนี่ยยังมีเอฟเฟกต์เลยเว้ยทุกคนมันจะมีเอฟเฟกต์พื้นหลังใช่ไหมเมื่อกี้อ่ะอ่ะแล้วต่อไปเนี่ยพี่บอกได้คำเดียวนะฮะพอเราเข้าไปพบในเกมเนี่ยทักษะการยิงปกติก็มีเอฟเฟกต์นะฮะตามคลิปเลย มันจะยิงเป็นกระสุนเม็ดสีฟ้าฟ้านะฮะทุกคนดูดิดูเห็นปะแล้วเป็นเม็ดสีฟ้าฟ้าแล้วไปแตกที่ศัตรูแล้วสวยมากเลยนะฮะโอ้โหดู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 อุ้ยต่อไปนะฮะลักษณะการกลิ้งเนี่ยเวลากลิ้งเนี่ยจะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมนะฮะแต่ว่ากระบอกปืนเนี่ยเปลี่ยนไม่พอนะฮะปืนที่เรายิงกระสุนออกไปเนี่ยเหมือนกระสุนปกตินะฮะจะเป็นสีออกฟ้าๆแต่เป็น อาร์ พี จี ฟ้าที่ลูกใหญ่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะฮะและเป็นโอ้โหพี่ว่าสวยนะ สวยนะ ในระดับ skin limited หรือว่าตัวเนี่ยพี่ต้องบอกก่อนนะฮะเป็นระดับ skin limited นะฮะสำหรับตัวไอไวโอเลตเนี่ยอ่ะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย skill ที่สองเป็นการโยนระเบิดแล้วขึ้น เป็นรูปภาพใดรูปภาพหนึ่งนะฮะดูดิมันเหมือนเป็นโล่สัญลักษณ์ของแก๊งแก๊งหนึ่งอ่ะอ่ะมันเหมือนเป็นสัญลักษณ์อะไรวะก็ให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะฮะว่าเป็นรูปภาพของตัวตรงกลางนะฮะล้อมรอบด้วยโล่นะฮะตรงกลางเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นเป็ดใช่ไหมเป็นเป็ดเป็นห่านหรือว่าหงฟ้าอะไรสักอย่างเนี่ยพี่ดูไม่ชัดเจนนะก็ไปทำนายกันเอาได้นะฮะสำหรับ ultimate skill นะฮะบอกได้คำเดียวพอเรายิงไปนะฮะเราจะมีสัญลักษณ์ขึ้นด้วยนะฮะอ่าดูดิพอยิงปั๊บมันเป็นสัญลักษณ์อ่อนๆอ่ะพอชนศัตรูอ่ะมันเหมือนระเบิดแล้วก็เห็นอะไรเป็นพื้นหลังใช่ไหมทุกคนดูดิปั๊บปังพี่ว่ามันต้องเป็นแก๊งใดแก๊งหนึ่งแน่นอนอ่ะเพราะว่ามันเป็น skin ที่เหมือนลักษณะคล้ายของตัวไอไอริกับตัวไฮยาเตะนะทุกคนดูดิสวยมากเลยโคตรจะสวยอะต่อไปนะอีกหนึ่งตัวละครในระดับ skin ของ limited เหมือนกันในเซตเดียวกับตัวไวโอเลตก็คือตัวซูก้าของเรานั่นเองนะฮะอย่างที่เราเห็นนะว่าซูก้าเนี่ยค่อนข้างที่จะมี skin เนี่ยถือว่าก็เยอะอยู่นะฮะแต่ว่าสู้ไวโอเลตไม่ได้ skin ล่าสุดของซูก้าเนี่ยที่เป็น limited นะทุกคนก็คือ skin ของนูดเดิลที่พี่ได้มาล่าสุดนะเป็น skin นี้นั่นเองนะฮะเจ้าพ่อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั่นเองนะเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์ของซูก้ากันเลยดีกว่า ต้องบอกก่อนนะฮะว่า skin ในอนาคตเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นระดับ S บวกกับ เอส เอส นะฮะแต่พี่ไม่แน่ใจนะฮะว่ามันเป็นระดับไหนทั้งไวโอเลตแล้วก็ซูก้าถ้าให้ทำนายเนี่ยน่าจะเป็น limited ถ้าไม่ใช่ limited ก็น่าจะเป็น skin ของระดับ ultimate นะฮะเพราะว่าไม่ใช่ระดับของไอตัว miracle อย่างแน่นอนอ่ะก็พอเปิดตัวมาฮะเหมือนเดิมนะฮะจากที่ซูก้าเราดื่มเหล้านะตอนนี้เหมือนดื่มกระป๋องเบียร์ในอนาคตนะทุกคนเปิดตัวมาลักษณะเนี่ยค่อนข้างที่จะคล้ายกันนะฮะกับตัวไวโอเลตแล้วก็อุปกรณ์ที่ถืออยู่ในมือนี้พี่ไม่แน่ใจจริงๆนะฮะว่าเป็นกระบวยตักน้ำหรือว่าเป็นอะไรเพราะฝั่งหนึ่งเหมือนมีคมอีกฝั่งไม่มีนะฮะ สำหรับการตีปกตินะฮะสำหรับซูก้าเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์ฟ้าๆเกิดขึ้นเหมือนตัวไวโอเลตนะฮะเพราะว่าเป็น skin ในระดับเซตเดียวกันนะฮะทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับสถานะเป็นสีฟ้าๆรอบๆตัว แล้วก็ skill หนึ่งเนี่ยพูดได้คำเดียวว่าพอเราเคลื่อนที่เนี่ยมันจะพอเรากดเคลื่อนที่ปุ๊บมันจะมีฟาดสีฟ้าๆใช่ไหมแต่ว่าเวลาฟาดโดนศัตรูเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์เกิดขึ้นนะทุกคน และสัญลักษณ์นี้เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นสัญลักษณ์สัญลักษณ์เดียวกับตัวไวโอเลตด้วยนะฮะคลิปนี้นะถ้าใครได้ยินเนี่ยได้ยินคำว่าสัญลักษณ์กี่คำก็คอมเมนต์มาด้วยนะ สำหรับ skill ที่สองเนี่ยพอเราเคลื่อนที่ผ่านศัตรูเนี่ยเราจะได้รับโล่แล้วก็มีสัญลักษณ์เกิดขึ้นที่โล่เราด้วยนะ พร้อมกับตีศัตรูเนี่ยจะเห็น damage ที่ เป็นสีฟ้าฟ้าใช่ไหมทุกคนพี่ว่าสวยนะค่อนข้างที่จะสวยมากเลยแหละสำหรับ skin นี้แล้วพี่คิดว่าไม่น่าจะแจกฟรีนะฮะมีโอกาสที่จะมาในอนาคตนะหุ้ย ulti สวยมาก เฮ้ยทุกคน ulti พอ ulti ลงบนพื้นจะมีสัญลักษณ์ที่เหมือน เหมือนรูปอะไรวะเหมือนเป็นแก๊งอะเฮ้ยเป็นรูปของแก๊งอะมีอะไรไขว้กันไม่รู้อะพี่เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะฮะแต่ว่าค่อนข้างที่จะสวยมากพอรอ combo คู่กันนะฮะโอ้โหพูดได้คำเดียวว่าแม่งโคตรโคตรจัดจ้าบอะทุกคน เนี่ยมันมีอะไรจ้าบกว่านี้ไหมถ้ากูถามจริง ดูดูดิดูดิพอ combo คู่กันทุก skill นะฮะโอ้โหหนึ่งสองสามสี่ห้าหกจิ้งจอกชักว่าวเลยทุก แม่งโคตรสวยนะฮะเป็น skin เซตของไอ้ สีฟ้าฟ้าอุ้ยพี่ว่าในอนาคตเนี่ย skin ทั้งสอง skin ตัวในระดับ limited ของ skin นี้นะฮะต้องบอกก่อนนะฮะว่าอาจจะมาใน Valor Pass หรือว่ามาในรูปแบบของการสุ่มเอาสัญลักษณ์ไปแลกนะฮะหรือว่าเป็นการสุ่มเพื่อว่าได้แต่ว่าถ้าเราไม่ได้เราสามารถแลกสัญลักษณ์ได้ด้วย get ไหมอ่ะเราลืมบอกข้อมูลอีกหนึ่งข้อมูลนะฮะพี่ต้องบอกก่อนนะฮะสำหรับ skin ของไวโอเลตเนี่ยโคตรจะพรีเมียมอย่างหนึ่งนะฮะเพราะว่าไวโอเลตเนี่ยของเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนชุดได้ด้วยนะทุกคนโดยที่เราเห็นนะฮะทางมุมซ้ายบนเนี่ยจะสีแรกเนี่ยจะเป็นสีออกฟ้าๆนะฮะพอมุมขวามาหน่อยจะเป็นชุดของออกดำๆใช่ไหมพอล่างซ้ายมาหน่อยเนี่ยพี่พี่พูดได้คำเดียวว่าคล้ายๆกิโมโนของสีชมพูขาวมากแต่พอไปด้านขวาสุดมุมขวาล่างเนี่ยย้อมสีอะทุกคนคือล้อมแบบมันเป็นสีย้อมย้อมคล้ายๆทำนองเดียวกันอะจะเปลี่ยนจากชมพูมาเป็นเขียวแค่นั้นเองนะฮะล่าสุดเนี่ยเซตการเปลี่ยนสีจะเป็นเซต skin ล่าสุดของตัว ตัวไหนวะกูลืมแล้วใน Valor Pass ล่าสุดนะฮะจะมีการเปลี่ยนสีด้วยใช่ไหมซึ่งพี่บอกได้คำเดียวว่าในอนาคตเนี่ยมีโอกาสที่จะมาใน Valor Pass นะเพราะว่ามีชุดเปลี่ยนสีด้วย มาถึงฮีโร่ตัวสุดท้ายของเรานะที่พี่บอกต้นคลิปไปนะหรือว่าในชื่อคลิปก็บอกแล้วใช่ไหมว่ามีโอกาสในการได้ skin ฟรี limited นะฮะซึ่ง skin ตัวนี้ก็เป็น skin ของน้องแม็กของเรานั่นเองนะฮะเป็น skin จากราศี skin ใหม่นะฮะซึ่งพี่ไม่รู้นะฮะว่าเป็นราศีอะไรใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้ด้วยก็แล้วกัน หรือว่ามันจะเป็นราศีเครื่องจักรคนนะทุกคน <laughs> เป็นราศีใหม่ที่เกิดขึ้นมานะฮะซึ่งไอเซตราศีเนี่ยพี่ต้องบอกก่อนนะว่าไม่ว่าจะเป็นราศีของยอนหรือว่าราศีอะไรที่ผ่านมานะฮะโอกาสที่จะได้รับฟรีเยอะมากเพราะว่าราศีอื่นๆเนี่ยอย่างเช่นของยอนเนี่ยเราได้รับฟรีเพราะว่าอย่างแรกเราซื้อไปก่อนนะร้อยยี่สิบคูปอง แต่ว่ามันจะทยอยคืนคูปองกลับมาในรหัสเรานะฮะในเวลาผ่านไปตามเวลาที่มันกำหนดเนี่ยซึ่งแม็กเนี่ยพี่คิดว่ามันอาจจะเป็นดังนี้นะฮะแต่ถ้าไม่เป็นดังนี้เนี่ยมันก็อาจจะได้มาจากตัว Valor Pass เพราะมาในเซต skin เซต skin เดียวกับตัวของอ่าไวโอเลตกับตัวซูก้าแต่ว่า จากการอัปเดตล่าสุดเนี่ยมันมาอัปเดตล่าสุดคือวันที่สามนะฮะแล้ว skin นี้เข้ามาแล้วนะในเซิร์ฟแต่ว่ายังไม่เอาออกมาขายแค่นั้นเอง พี่คิดว่าอาจจะไม่ใช่เซต skin ของ Valor Pass นะอาจจะเป็นแค่ skin ปกตินะฮะที่มาให้เราสุ่มหรือว่าให้เราซื้อแล้วเงินค่อยคืนทีหลังนั่นเองนะฮะอย่างที่เราทุกคนได้ดูในคลิปเนี่ยก็เป็น skin ลักษณะอย่างนี้แหละทุกคนก็สวยอยู่นะ ก็บอกได้คำเดียวว่าสมควรได้นะฮะเพราะว่า skin พวกนี้เป็น skin ของราศีนะสมควรที่จะเก็บไว้ให้ครบทั้ง สิบสอง ราศีมีโอกาสที่จะ rare นะฮะเพราะว่าอย่างที่พี่เห็นเนี่ย skin ราศีไม่ค่อยกลับมาขายแล้วนะฮะทุกคน ซึ่งคลิปเนี้ยเนี่ยใครชอบใจอะไรยังไง หรือว่าไม่ถูกใจอะไรต้องขออภัยด้วยนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้นะครับผมวันนี้พี่ขอตัวลาและบ๊ายบายอย่าลืมดูคลิปให้จบใครกดข้ามเนี่ยข้อมูลไม่ครบโทษตัวเองตบปากสามทีแปะแปะแปะนะฮะ